อ่านี่ครับผมเพิ่งลืมตาดูโลกใหม่ๆนะครับผมอันนี้ก็สิเป็น อ่าเพื่อนเอิ่นว่าลูกลูกฝรั่งมันว่าน้องตาเนาะ
ครับ ครับผม
อ่าลูกลูกฝรั่งแต่ว่ามาเกิดอยู่เมืองไทยครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นลูกของ พ่อพันธุ์
กองโต้ครับผม
ของกองโต้นะครับผมกองโต้คือไผโซ
พ่อพันธุ์ประจำฟาร์มเนี่ยครับ
สายพันธุ์หยัง
สายพันธุ์ Beefmaster ครับ
ก็
Beefmaster นะครับผมพ่อพันธุ์กองโต้ Beefmaster
ประจำฟาร์ม
ไซมี่ใบเพชรเพิ่นมาใบประวัติเพิ่นขอ
ครับผมมีใบประกัน
ขอเบิ่งแน่ครับนี่
อันนี้ใบ
นี
ใบพ่อพันธุ์
่ครับผมนี่คือกองโต้ครับพี่น้องครับกองโต้นี่ก็คือเพิ่นสิอยู่ฟาร์ม A สอง สาม Ranch นะครับนี่ครับที่ผมเคยมาถ่ายคลิปรอบก่อน
ครับ
นะครับผมพี่น้องครับนี่ครับ นี่คือผลผลิตครับ บอกได้เลยว่าตัวนี้คือเป็นตัวแรกเลยวะ
นี่คือตัวแรกของประเทศไทยครับของลูกของกองโต้นะครับนะ
โอ้โหครับน่ารักมาก
ลูกของกองโต้ ลูกตัวแรกในไทย
อายุ
ตอน
จักมือแล้วครับนี่
ตอนนี้ยังไม่ครบ ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
เอ้าเหรอ แข็งแรงมากครับนี่ครับเบิ้งครับเบิ้งคนน่ารักมากเลย สวัสดีครับพี่น้องครับ BAOKASET รายงานโตครับอีกคลิปคลิปนึงนะครับผมที่พี่น้องเกษตรกรให้ความสนใจหลายนั่นก็คืองัวอีกสายพันธุ์สายพันธุ์หนึ่งนั่นก็คือ Beefmaster นะครับผม Beefmaster อันนี้ผมอยู่ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องครับเป็นอีกฟาร์มฟาร์มหนึ่งที่เพิ่นเน้นแล้วก็โดดเด่นในเรื่องของงัวสายพันธุ์ Beefmaster ครับนะครับวันนี้ครับผม
ครับสวัสดีครับผมเรื่องฤทธิ์ใหญ่ใหญ่เยี่ยมพัฒน์นะครับผมชื่อเล่นชื่อตาครับประจำอยู่ฟาร์มเอยี่ สามเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวมื้อนี้สิพาเบิ้งงัวนะครับผมนะ
ครับผมเดี๋ยว BAOKASET สิขออนุญาตถามเนาะผมเอิญน้องตากันเลยเนาะ
โอเค ครับผม อ่าโอเคครับผมครับ
ครับผมน้องตาก็เป็นสัตวบาลดูแลเป็นคุณหมออยู่นี่นะครับพี่น้องครับมือว่านี่
ครับ
Facebook ลูกศิษย์ผม
ครับ
นะครับนายโซ่ครับเห็นไหม <laughs> อ่าอันนี้พี่ต้าเนาะ
ครับผมครับ
อันนี้น้อง
น้องบอลครับ
อ่าน้องน้องบอลนะครับเนาะตกลงซื้อบอลหรือซื้อโซ่
เอาซื้อตัวกันเลยครับจะคนจะหัวจักไหน
โอเคครับมือว่านเนี่ยผมเห็นอ่าบอลเพิ่น อ่าอัพภาพเนาะ
ครับ
อ่าเป็นการซอยคอร์ด
ใช่ครับผม
นะครับซึ่งมันก็ตื่นเต้นหลายสำหรับผมและกับเกษตรกรนะครับให้หมอตาเล่าให้ฟังเลยก็ได้ครับผมเป็นผลผลิตจากไหนครับ
ครับผม อันนี้เป็นผลผลิตของกองโตนะครับพ่อนอกที่นำเข้าจากฟาร์มเอลทูของอเมริกานะครับฟาร์มดังเลยครับผม แล้วก็เป็นแม่นอกเหมือนกันครับผม แม่นอกมันมาจากเคสเก้าสิบนะครับผม
อือหือ
แล้วก็ได้ผลผลิตมาเป็นก้องโต้ ลูกของก้องโต้ลูกแรกในไทย
อันเพิ่นผสมเทียมหรือผสมอย่างครับ
ตอนนี้จะเป็นการทับสดครับ
โอ้ขึ้นโค้มโตเลยเป็นตัวแรกเลย
ใช่ครับผม ครับเป็นตัวแรกในไทย
เอาบอกง่ายคือกองโตเพิ่นเปิดซิ่งเลยมันว่านี่
ครับเปิดซิ่งเหมือนกันครับ
และก็สุดท้ายก็คือมือว่านนี่ก็ได้ข่าวดีเนาะผลผลิตออกมาแล้วนะครับ
ครับ ใช่ครับ
แม่เพิ่น น้ำนมสุดยอดเลยครับพี่น้องเห็นบ่
ใช่ครับ คือครับมันเป็นจุดเด่นหนึ่งจุดเด่นของบีฟมาสเตอร์นะครับที่มี
อือหือ
น้ำนมเยอะ เพราะมันได้จากสายพันธุ์เฮียฟอร์ดนะครับเนาะ
อืมอืม
เพราะว่าบีฟมาสเตอร์จะ ผสมสามสายพันธุ์คือบรามัน ช็อตฮอนแล้วก็เฮียฟอร์ด
อืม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 
เขาจะได้น้ำนมมาจากเฮียฟอร์ด
เพิ่นก็สิร่วมพันธุกรรมแต่ละตัวที่มันความมีความโดดเด่นของพันธุกรรมแต่ละตัวมาร่วมกันในตัวนี้
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับผมจึงได้มาเป็นบีฟมาสเตอร์นี่เป็นผลผลิตครับของลูกกองโต้
โอ้โห
ตอนนี้อายุยังไม่ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย เขาได้มาเป็นตัวผู้นะครับ
อืม ตัวผู้บ่ครับ
ครับเป็นตัวผู้โอ้ขี่อ่อนมากเลย
คาดหวังเนาะ
ครับ
คาดหวังน่าจะได้ตัวแม่นะก็แต่ว่าเขาว่าเป็นหยังว่าเป็นการผสมผสมจริงครับพี่น้องแต่ว่าเท่าที่ผมเห็นมากก็คือหนึ่งครับสุขภาพสมบูรณ์มาก
ใช่ครับ ครับ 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 ครับ
ถือว่าโอเคนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเห็นว่าหมอตาเพิ่นสิเอาไปชั่งน้ำหนักให้พี่น้องเบิ่งแม่นบ่
ใช่ครับจะได้หู้ว่า
น้ำหนักแรกคลอด
อัตราแรกเกิดของบีฟมาสเตอร์นี่เท่าไหร่เนาะครับเนาะ
ที่สำคัญก็คือพ่อแม่มาจากเมืองนอก
ครับ
แต่ว่ามาเกิดอยู่
ไทย
กาฬสินธุ์เฮานี่นะครับ
ครับ อยู่กาฬสินธุ์
ฝรั่งอีสาน
มันน่ารักมากครับโอ้ยให้ให้ยืนได้บ่ยืนให้พี่น้องเบิ่งหน่อยครับว่าเพิ่นยืนแล้ว
ได้ครับผม หนูยืนขึ้นเร็ว
สรีระเป็นจังได
เร็ว
มีเสื้อไปครับนี่หมอตา
นี่คือน้องเบลรานี่
เบลานี่
เบลรานี่
โอ้นักบอลตัวนี้
นักบอลครับนิวคาสเซิลอดีตนักบอลนิวคาสเซิล
น่ารักมากครับ
เดี๋ยวสีผ้าขึ้นตาชังติดจัดเลยให้เห็นกับตาเลยครับเนาะ
อ่ะโอเคครับผมติดตามครับพี่น้องครับว่า ให้มีคำตอบว่ามื้อนี้น้ำหนักแรกคลอดแม่เพิ่นน่ารักเนาะ นิสัยดีเนาะเพิ่นแม่เพิ่นเนาะ
ครับ
เอาลูกเอาโชว์หน่อยโชว์หน่อย อ่าพี่โซ่เฮ็ดให้หนูตื่นแล้วครับเมื่อกี้ <laughs> นี่ครับ เอาลูกเอา โอ้กลิ่นกลิ่นกลิ่นน้ำนมหอมมากเลย
ครับหอมมาก
ผมผมผ่านไปปุ๊บเนี่ยผมจะรู้สึกได้ว่ามันมีกลิ่นน้ำนม
ครับ
นะครับโอ้หยดเลยครับเบิ้งพี่น้องครับ เบิ้งพี่น้องครับเบิ้งครับ ป๊าดเหมือนน้ำ ไอ้ปลาป๊าแตกเลย ขนาดแค่ว่าถือลูกกระตุ้นนิดเดียวเองนะครับเนี่ย น้ำนมดีมาก สุดยอดมากครับ ยกขึ้นเมื่อล่ะ นี่ครับพี่น้องครับพอ
พึ่งกับพึ่งวู้วู้วู้
พอได้เห็นน้ำหนักแหลกคอดแต่ตอนนี้คือน้ำนมไหลลงลงเพื่อนห่วงเพื่อนห่วงลูกด้วยนี่
กองมันเลย ลงจากตาช่าง
อ๋อ นี่สร้างไว้นี่เลยมั้ครับ
บิจิตอล
ปล่อย ปล่อยเลยครับ พาดอีหลีบอกสี่สิบโลเลยครับ
ครับ
มือเดียวนี่นะ
ครับ
แต่อาจจะบวกลบนิดนึงเนาะ มันกินนมกินหยังผมว่าแต่ว่า
ประมาณสามสิบห้าโลครับสามสิบห้ากิโล
เอ อแรกคอดสามสิบอัพเลยนะครับ พี่น้องครับ นี่คือตัวแรกครับ ผลผลิตตัวแรกของพ่อพันธุ์สุดยอดพ่อพันธุ์ Beefmaster ยู เอ สองสาม Ranch นะครับผมนะครับ ลูกแรกคลอดครับ เป๊ะเลยครับสี่สิบเลยครับ แต่ว่ามันอาจจะบวกลบนิดหน่อยเพราะว่า เพิ่นก็คงจะกินนมแม่เพิ่นนะครับ น่ารักมากครับ รูปหล่อ อ่า อนาคตก็สิได้เป็นพ่อพันธุ์แล้วผมมั่นใจว่า มันสิเฮ็ดผลผลิตได้อย่างดีเพราะว่าอย่างเพิ่นเกิดอยู่เมืองไทยแล้ว ถามว่าห่วงห่วงลูกบ่ห่วงครับ แต่ว่า เขามีนิสัยที่น่ารักมากครับบ่ฟึดบ่ฟัดใส่คนเลี้ยงเลยครับ แต่ว่าห่วงลูกครับ
ว่าบีบกับมีค่าความเชื่องที่สูงอยู่เหมือนกันครับ
ใช่ไหมครับโมต้าผมผมว่าผมว่าผมว่าถึกบ่
ใช่ครับ แม่นครับ
เป็นเป็นที่ค่อนข้างเชื่องมากถ้าเป็น
ใช่ครับ
บางสายพันธุ์นี่ก็สีดื้อสักหน่อยนึงครับ